มากินนมมา มาเร็ว มาเร็วออกมากินนมมา นี่แม่นี่ นี่นี่นี่นมมาแล้ว มาเร็วเร็วกินนมก่อน เดี๋ยวก่อนใจเย็นเย็น ใจเย็นใจเย็นเย็น นั่งดีๆดีไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นกินอ่ะ อย่าสะบัดสิสะบัดมันก็เลอะเทอะดิ กินแล้วสะบัดน่ะ ชอบมากเลยขนมยี่ห้อนี้ ฝนตกลิ้นเลยค่ะ ยามมื้อเช้า ตกแต่ตี 3เหมือนเท่าปานนี้บ่ทันเช้าอยู่ลาดพร้าว เวลากินขนมน่ะเชื่องดีนัก เวลาบ่กินขนมน่ะทำเป็นดุ ดุเห่าดุมากเลย ได้วันละหนึ่งซอง เออไม่ใช่สิ วันเว้นวัน กินได้วันเว้นวัน อยากออกข้างนอก กินเสร็จก็จะออกข้างนอก นั่งเฝ้าประตู อยากออกข้างนอก อยากขึ้นข้างบน เดี๋ยวรอแม่ก่อน เดี๋ยวแม่พาขึ้น มืดมืดเลยค่ะ ฝนมันตกมานี่ ตกตั้งตี 3มืดตึ๊ดตื้อเลย ไม่ได้เปิดไฟ ก็ปิ นั่งเฝ้าประตูรอแม่ ให้แม่พาขึ้นข้างบน เด็กน้อย ไปขึ้นเตียงหนูดีกว่าไปแล้ว ไปขึ้นเตียงหนูไป ไปเลยลูก กระโดดขึ้นเตียงหนูเลยปะ ขึ้นเลยขึ้นเลย จะเอาของเล่นเหรอ เอาขึ้นเตียงเลยปะเออ ขึ้นไปเลย นั่งดูนกดีกว่า <laughs> นั่งดูนกหนูดีกว่า ไปเร็ว คือนั่งสวยแท้ ฮะ นั่งสวยแท้มื้อนี้ ดูเลยอะ บรรยากาศฝนตกตั้งตี 3ค่ะ นี่กำลังซานะตกเบิดคืนทั้งฟ้าเป็นตะยานห้องเปียงเปียงอยู่ ไม่รู้แล้วโกปิกอยู่ยังไงฝนตกฟ้าร้องเมื่อคืน มุดอยู่ในถ้ำอ่ะ เมื่อคืนฝนตกฟ้าห้องเปียงเปียงหนูไปอยู่ใส่ หนูมุดอยู่ใส่เมื่อคืนนี้ หนูมุดอยู่ในรังนี่บ่หึแม่นบ่มุดอยู่ในรังเนี่ยเหรอหึหมาน้อย หมาน้อย ชึก น้ำหวานเขาก็กลัว น้ำหวานมุดใต้ตู้ โกปิมุดตรงไหน มุดในกล่องเหรอ ฮะ มุดในกล่องเหรอ ลิงน้อยหนูไปไหน เดี๋ยวหาลิงให้ ชอบเล่นลิง อ่ะ มาแล้วลิงน้อยหนู นี่ ชอบเล่นมากอันนี้ ตัวนี้ชอบเล่นมาก พิ้ว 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 ชอบมากเลยตัวนี้ อุ๊ย <laughs> เธอนี่เร็วมากเลยนะมือเธอเนี่ย ฉันกลัวมือเธอเหรอมือเธอเร็วมากเลยอะวางให้ตรงนี้แหละ เล่นซะ มันเร็วมากเลยเวลามันตะครุบมือเราเนี่ย โยกเยก โยกเยกเลยเนี่ย ฉันนี่โยกเยกเลย ปิ้วโกปิ ปิ้ว ปิ้ว เนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ชอบไหม ชึก นั่นไง ของเล่นหนู อยู่นี่มีแต่ของเล่นทั้งนั้นเลยเนี่ย เอาอะไรเนี่ย เอาอะไรเนี่ย ของเล่นทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ย จึ๊ก นั่นก็ของเล่นหนู เต็มเลยเนี่ย ของเล่น อยู่กับของเล่นนี่แหละวันๆ ฝนตกออกไม่ได้แล้ว เดี๋ยวรอแม่ เดี๋ยวแม่พาขึ้นข้างบน นะ จ๊ะเอ นอนดูหน้าต่างนี่แหละ นอนดูนก ไปแล้ว ไม่กวนแล้ว หนูเล่น นอนเล่นอยู่ตรงนี้แหละ ไปแล้วไม่กวนแล้วหนู ไม่กวนแล้ว ไม่กวนแล้วค่ะ ไม่กวนแล้ว ไม่ต้องร้องแล้วนะ อยู่คนเดียวนี่ร้องแอ้วแอ้ว ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ